นี่เข้ามานี่คนเด้อคุณ
มันได้ที่ว่ะ
ข้าวคุณข้าวเด้อนอน
เรียนเที่ยวแห้งบ่จัก
กินข้าวคนเด้อ
เอ้ยบ่เป็นเอียงเป็นด่างนะไข่ก็ได้
คำใหญ่ๆนะคนเด้อ โอ้ย
มุ่นบ่เลย
กิน
บ่เลยมะเขือบ่ยาก
กินอย่างนั้น แม่นี่เนาะนอน
แนมหาอ้อยอยู่เลย อ้อยฟาดคืออ้วน
คนเด้อคนเด้อคุณข้าวคนเด้อคุณข้าว ได้ คำใหญ่เนี่ย
อืม
อ่าฮะ
นะ
แม่มันใช้ยาเนี่ยบ่ได้เงิน เฮ็ดไปก็บ่ได้เงิน
คำว่าเนี่ยคนเด้อ
นี่แหละ
คน
เขาเป็นต้องมีเงินมาให้
อยู่คู่ ขอเป่า
เป็นหยัง
ก็มาดูข้านี่เรา เข้า
ยูทูบเบอร์ยังไปตีคนดูที่เทือน คนดังกันในห้วยต้อง ไล่สดแล้วขอโทษแล้วแบบ
อืม
โอ๊ยไปตั้งใจมันอ้อยเมื่อยอ้อยพาเต้อยู่ว่า
เขาลุงพี่ทิพย์เขา
ไปห้องแม่เนี่ย แม่พ่อให้เลย
<laughs>
มา
หน้าบ่ได้ล่างมันนี่มันยุ่งนะ
ใครนอน
ผมก็ยุ่งอยู่นี่ฮะ มึงหน้าเละมันตัดงอก
ตัวอยู่ว่านเลยหัวขวาน
ขอไข่ ขอ
เข้มเด้
ขอขุมมาหนู
โอ้คนไข้เขาให้มันใช่
รถไฟเขายังต้นลงไปเช้านะ
ใครเอาจะบอก ใช้
ไม่ได้รถเป่า
สวยครับ
ใช้เอาเนาะ
คุณรู้เลย ยังรถพวกแกอ้อยอยู่เลย
บ่ดีถือว่ามันเนาะ
ขุมหนู
เข้ม
น้ำน้ำป่าน้ำอย่างไฟ
มาเลย
น้ำปลาซีอิ๊วขนอ
มาเลยน้องพอกินข้าวเนาะ
ไม่ใส่แต่เกลือ
น้ำนอน
กิน กินมึงอะไรกินแล้ว
กินขอไข่น้องขอไข่
เข้มแห้งบ่หรือพอดี
เป้าปั๊มน้อง
ล่างจ้าพากินบอกว่าเข้มเลย
เก็บ
ชอบลุงฮะ
เข้มบ่
แล้วเรา เบา ลองไปซีเบิ่งซีเบิ่งก่อน
วันนี้พอได้เนาะ
บ่ได้ก็ใช่ได้บาท
นอน
พระ
อืมไปเมื่อวะ
แม่แม่
ก็ดื้อ
แม่โน่
ยักยักใหญ่แล้วมั้ย เฮ้ย มาอ่านแล้ว
มักแทนก็เมื่อไป
ไม่ได้ เมื่อเลย
มา
มันคือเมื่อมันแบบนี้ได้
มาลำ ครับ
บ่ มันแบบนี้ได้
จะได้เห็นบุกี้หรอ
จักมันบ่ได้ว่าอะไร
มันแบบนี้ได้จ้ะ
บ่ได้ว่าอะไรมันเอากัน ถามว่าเมื่อที่สบายเงินบ่เลยบ่ปะไปเลย
กนเข้าน้องกนเข้า
จะได้จัง ไปบอกกันน้อยบ่
น้อง
อ้อยอ้อยนี่ลม
มันไปโมบุญเมื่อวานเห็นมันอยู่ในห้านเวียดทันเด้
เออ โอ้โหบ้าเลยนั่นเนี่ย
มันว่า แล้วมันก็มาเฮ็ดเวียกซอย มันเฮ็ดหยังปีมาโมบุญ คือใช่เด่นสมอยว่าตัดอ้อยตายห่ามันไปตัดส่ง
มาเลย
มันบ่บอกมันว่า
น้องคนเข้า
ไปมื้ออื่นตัวตัดแล้วนะ
ให้บอกน้องไข่น้อง
มันบ่ได้ลาก
ทำหลักน้องมีไข่มีปลากระป๋องมีแก้วน้อง
เช้า
สุดยอดน้อง
อ้อยลม
เช้าแล้วของเราแล้ว
อืม
น้องตะคันเราก็ยังได้10 ปลาย
ใกล้ๆ คำ คำมาใหญ่ใหญ่นะ คำ ใหญ่ๆเลยนะ
อ๋อเป็นหมื่นเนาะ
อ้อยก็สินำเพิ่นขึ้น
พอแล้วอ้อยอยู่บอกแล้วเจ้า ยังกำลังคนเมื่อยเนาะ
สมมุติราคาเขายองไม่เยอะแล้วหมด ว่าเนี่ยเป็น
คอยอยู่ใกล้ไว้สิหัวครับ
น้อยนั่งก็นั่งท่วมหัวมันลั่น
เป็นพระบริปาเนี่ยมันทำเก้านะ
คุ้มหนู
ไข่อีกเลย บางบ้านคือบ่าวะ
เรีย แอลคุ้มหนู
มือ มันไข่มือว่านี่
มันไม่ได้บ่าได้พลุงไข่อีกมันเนี่ยครับบ้านมันก็ไข่ที่สามเลย
เอาสามมือแล้ว
มาฮะนี่น้องก็คลิปตอบน้องคลิปนี้
สี่มื้อเลยมื้อจะทำหน่วย
ขอขอบคุณสบายดีบ๊ายบาย